สวัสดีครับวันนี้เรามาลองออกแบบฝาย ทดน้ำคอนกรีตสำเร็จกันนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะออกแบบฝายสักตัวนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ สมมติว่าฝายเราที่เราจะออกแบบนะครับ เป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าสมมติว่าตรงนี้เป็นน้ำระดับเก็บกักตรงนี้นะครับ สมมติว่าน้ำที่กระทำตรงนี้เป็นน้ำ แรงดันน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะออกแบบเหล็กนะครับว่าสมมติว่ามีแรงดันน้ำกระทำนะครับ ตรงนี้ 3 เมตร ตรงนี้เดี๋ยวเราจะออกแบบนะครับว่าความหนาเท่าไหร่ แล้วก็มีแรงดันน้ำกระทำ3 เมตร ทีนี้ตัวแรงดันที่กระทำเนี่ยนะครับเขาก็จะทำในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ แรงดันน้ำ จะมีแรงที่กระทำตรงนี้นะฮะอยู่ที่ h ส่วน 3 ตรงนี้ความสูง h เพราะฉะนั้น h ส่วน 3 นะครับ h ส่วน 3 ก็เท่ากับ 1 เมตร ทีนี้แรงที่กระทำตัวนี้นะครับเราสามารถหาแรงได้นะครับตัว FW ตัวนี้ก็จะเป็นแกมมา h คูณ h เพราะฉะนั้น นะครับ แรงนะครับ FW เท่ากับ แรงสามเหลี่ยมนะครับเศษ1ส่วน2แกมมา h คูณกับ h ก็เป็นเศษ1ส่วน2แกมมา h ยกกำลัง2ตัวนี้แกมมาเนี่ยเป็นแกมมา W เพราะฉะนั้นแกมมา W เนี่ยเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น FW ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย 1,000 คูณด้วย 3 h เท่ากับ 3 นะครับโอเค3ยกกำลัง2เพราะฉะนั้น 9,000 หาร 2 3ยกกำลัง2 9 เท่ากับ 4,500 ทีนี้นะครับเราสามารถ อยากจะรู้ว่าเอ้ยเราอยากจะดีไซน์เหล็กนะครับสมมติว่าเราต้องการดีไซน์เหล็ก รับแรงน้ำหนักน้ำตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ ว่าตรงนี้เท่าไหร่ เหล็กหลักนะครับที่จะออกตรงนี้เราจะใช้ขนาดเหล็กเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในการหาเนี่ยเราจะใช้สูตร AS นะครับ AS เท่ากับ M หารด้วย FS FSJD โมเมนต์นะครับโมเมนต์เราหาตัวแรกก่อน M max นะครับ M max ที่กระทำเนี่ยนะครับเราก็คิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้กระทำที่M max ก็คือเท่ากับ FW นะครับ FW คูณด้วย H ส่วน 3 เพราะฉะนั้น FW ของเรา ก็คือ 4,500 คูณด้วย H ก็คือ 3 3 ส่วน 3 นะครับก็เพราะฉะนั้นโมเมนต์ max ก็คือ 4,500 กิโลกรัม เมตร เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยที่เราจะสามารถแทนค่าได้นะครับก็คือ 4,500 นะครับทีนี้ FS นะครับ FS คืออะไร FS ก็คือหน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็ก ตัวนี้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะใช้เหล็กอะไรดีนะครับ ถ้าเป็นเหล็กเส้นกลม SR 24นะครับ FS เนี่ยก็คือ 0.5 FY นะครับเท่ากับ 0.5 FY SR 24เนี่ย yield นะครับ yield เท่ากับ 2,400 KSC เพราะฉะนั้นถ้าเป็น FS ของเหล็กเส้นกลมก็จะอยู่ที่ 0.5 FY นะครับก็เท่ากับ 0.5 คูณด้วย 2,400 ก็อยู่ที่ 1,200 KSC นะสมมุตินะครับสำหรับโครงการนี้เราจะใช้เหล็ก เส้นกลมแล้วกันนะฮะเหล็กเส้นกลมแล้วกัน แต่ถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ SD 30มันจะมี 3 คุณภาพ SD 30 SD 40 SD 50 30 FY อยู่ที่ 3,000 KSC SD 40 FY อยู่ที่ 4,000 KSC แล้วก็ SD 50 FY อยู่ที่ 5,000 KSC นะครับสำหรับโครงการนี้เราได้แล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ FS เท่ากับ 1,200 ทีนี้คอนกรีตของเรานะครับพวก JD เนี่ยมันเป็นเรื่องของคอนกรีตละ คอนกรีตของเราเนี่ยสำหรับงานอาคารนะครับสำหรับงานชลประทานเนี่ยเราใช้ FC prime เท่ากับ 175 KSC นะครับ KSC เพราะฉะนั้น พวก 175 เนี่ยนะครับนะฮะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสูตรนะครับในการคำนวณเนี่ยตรงนี้เราก็จะละไว้นะครับ เราก็ต้องไปหาพวกค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้เราสามารถไปทำสูตรไว้เลยก็คือ n เท่ากับ 10.1 10.129 หรือประมาณอาตีว่าประมาณ 11 ค่า k นะครับ k อยู่ที่ 0.719 J อยู่ที่ 0.865 R อยู่ที่ 14.2 นะครับ อันนี้ตัวค่าพวกนี้เราทำไว้แล้ว เพราะฉะนั้น J เรารู้แล้วนะครับ J ก็คือ 0.865 D ทีนี้เรามาหา D ต่อมาดูระยะ D บ้างนะครับ ระยะ D หมายความว่าสมมติว่า อีกทีแล้วกันนะฮะตัวนี้ ฝายของเรา นะครับสมมุติ อันนี้รับแรงดันน้ำ ทีนี้ความหนาตัวนี้นะครับความหนาตัวนี้ก็คือเราจะต้องการออกแบบเหล็ก อันนี้นะครับเพื่อรับแรงดันน้ำ นะเหล็กตัวนี้ก็คือ เป็นเหล็กหลักนะครับเหล็กหลักซึ่งรับตัวโมเมนต์ตัวนี้ระยะ D ตัวนี้ สมมติว่าระยะ D ก็คือตัวนี้ covering นะครับตรงนี้5เซนติเมตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือระยะ D ตรงนี้ เพราะฉะนั้น D เท่ากับ นะครับสูตรก็คือ D เท่ากับ square root m หารด้วย rb square root m หารด้วย rb m นะครับเราได้มาแล้วก็คือ square root 4,500 อันนี้เป็นกิโลกรัมเมตร คูณด้วย100ก็เป็นกิโลกรัมเซนหารด้วย r ก็คือ 14.2 แล้วก็ตัว b นะครับความกว้าง นะครับไป1เมตร ความกว้างไปทางนี้นะครับ ความกว้างไปทางนี้ ก็ ความกว้างไปทางนี้ก็คือ1เมตร 1เมตรก็คือ100เซน พวกแรงดันน้ำนี่เราก็จะคำนวณเป็นต่อเมตรนะฮะ นี่ FU ก็คือแรงดันน้ำ ทีนี้พอได้ D เสร็จนะครับ D ที่เราคำนวณได้ก็อยู่ที่ 17.8 เซนติเมตร ตีว่านะครับประมาณสัก20นะ20เพราะฉะนั้น D ที่เราในการออกแบบตรงนี้ก็คือ D อยู่ประมาณ20แล้วก็ เพราะฉะนั้นความหนาของตัวนี้ก็25เซนติเมตรหรือ 0.25 เมตร โอเคจากนั้นนะครับเราก็มาดีไซน์ เหล็กนะครับที่เราจะใช้ AS เท่ากับ M หารด้วย FS JD M นะครับ 4,500 กิโลกรัมเมตรเหมือนเดิม ก็คูณ 100 เข้าไป หารด้วย FS นะครับ FS ของเหล็ก 0.5 FY นะครับ 1,200 FS ก็คือ 0.5 FY FY ของเหล็ก SR 24นะครับ ก็คือ 2,400 J นะครับ เราก็หามาแล้ว J ก็เท่ากับ 0.860 นะครับ ของ strength 175 แล้วก็ D นะครับ D ตรงนี้เราก็ใช้ตามที่เราแบบเลยก็คือ 20 อันนี้เซน อันนี้เซนติเมตร เพราะฉะนั้น AS นะครับ AS ที่เราจะต้องการก็คือ 21.80 เซนติเมตรทีนี้เราก็ไปเปิดตารางเบ็ดนะครับ ก็คือ RB สมมติเลือก RB 22 นะครับ ระยะ add นะฮะที่เราต้องการนะครับเราก็ไปเปิดตารางเหล็ก RB 22นะครับ add 15เนี่ยได้เท่ากับ 25.34 add 15 AS ได้กับ 25.34 นะครับ มากกว่า 21.80 เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะใช้เหล็ก RB 22 คำว่า RB 22 ก็คือเหล็ก round bar เส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตร add นะครับระยะ add ระยะ add ก็คือ 0.15 ก็หมายความว่าเหล็กตัวนี้นะครับก็จะมีระยะ add ไปแบบนี้นะครับ ไปต่อ 1 เมตรเนี่ยนะครับ ก็คือ 0.15 เมตร หรือเท่ากับ 15 เซนติเมตรเราก็ add ไปเรื่อยทีนี้อีกตัวนะครับที่เราจะต้องหาก็คือเหล็ก temperature นะครับเหล็ก temperature สำหรับสูตรในการหาเหล็ก temp นะครับสำหรับตัวปฏิบัติเนี่ยเราก็ให้ AS temp AS ของ temperature นะครับ เท่ากับ 0.2 คูณด้วย B คูณ T 0.2 นะครับ 0.2 หาร 100 คูณ B นะครับ ความกว้างก็คือ 100 ความหนานะครับ ความหนาก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ 25 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น AS temp เนี่ยจะอยู่ที่ 5 ตารางเซน เราก็ใช้เหล็กนะครับ RB สมมติว่าใช้เหล็ก RB 12 add เท่าไหร่ดีนะครับ ถึงจะมากกว่า 5 ตารางนะครับ ไอตัวนี้ก็ add 20 นะครับ AS อยู่ที่ 5.65 นะครับ เหล็ก 12 at 20 อยู่ที่ 5.65 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมากกว่า 5 เพราะฉะนั้นตัวนี้เหล็ก temp นะครับ เหล็ก temperature เราก็แบบนี้ไปนะครับ เหล็ก temperature ของเราเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก RB 12 at 0.20 ทีนี้นะครับ ตัวเนี้ยต่อไปนะครับ เราก็จะต้องหาระยะล้วงเหล็กนะครับ ระยะล้วงเหล็กตรงนี้ว่าเหล็กตรงนี้จะต้องมีระยะล้วงไปเท่าไหร่นะครับทีนี้นะครับเราจะมาดูระยะล้วงเหล็กนะครับ เมื่อกี้เราคำนวณมาได้ว่าเหล็กหลักนะครับที่จะรับน้ำของเรานะครับ แรงดันน้ำเนี่ยนะแรงดันน้ำตรงนี้ก็ตรงนี้สูง 3 เมตรนะครับ สูง 3 เมตรปีกำแพงหนา 0.20 0.25 นะครับ 0.25 ก็คือ 25 เซนจะรับแรงดันน้ำเนี่ยนะครับ ต้องใส่เหล็กหลัก RB 22 นะครับ RB 22 RB 22 at 0.15 ต้องใส่เหล็ก temperature นะครับ RB 12 at 20 ทีนี้เราจะดูว่าเฮ้ยไอเหล็กตัวนี้มันเหมือนถ้าเปรียบเสมือนตัวนี้เป็นคานยื่นเหล็กคานยื่นนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นเหล็กคานยื่นเราเขียนใหม่นะครับเราเขียนใหม่นะเป็นเหล็กคานยื่นตัวน้ำตัวนี้นะครับ ตัวน้ำตัวนี้เนี่ยที่กระทำเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนประมาณแบบนี้น้ำที่ทำนะแล้วเหล็กตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็ทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาระยะที่ล้วงตรงนี้นะครับว่าระยะล้วงตรงนี้เท่าไหร่ ทีนี้ระยะล้วงนะครับก็จะมีข้อกำหนดอยู่นะครับอย่างเช่นของวสทเนี่ยเขาจะกำหนดอยู่ว่า ตรงนี้เราเรียกว่า LDH นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า LEXT นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา LDH กับ LEXT ให้ได้ LDH นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดอยู่ก็คือสูตรแรกก็คือ FY นะครับ คูณด้วย diameter นะครับของเหล็กแล้วก็หารด้วย 13 square root FC prime เราแทนค่านะครับ FY ของเหล็กเส้นกลมตัวนี้ 2,400 คูณด้วย 22 นะครับ 22 ก็คือเหล็กของเราเป็น 2.2 นะครับ 2.2 22 มิลแล้วก็เป็น 2.2 เซน หารด้วย 13 นะครับ square root 175 เพราะฉะนั้น LDH ออกมาเท่ากับ 30.70 เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็คือ 3 30.70แต่มันต้องมี 3 ค่าด้วยกันนะครับ ก็คือ 8 dB แล้วก็ 15 อันไหนมากสุดเอาอันนั้นนะครับของ LDH 8 dB ก็คือ 8 คูณด้วย 2.2 แล้วก็ 15 เซน 8 คูณด้วย 2.2 นะครับ ตรงนี้ก็ได้ 8 2 16 ทด 1 8 2 17 ก็ 17.6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตัว 30.70 เนี่ยมากสุดแล้วก็บวก covering อีก 7.5 นะครับ เพราะนี่เป็นฐานรากเนี่ย covering ต้องใหญ่หน่อยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็อยู่ที่บวก 30.7 นะ บวกกับ 7.5 ก็อยู่ที่ประมาณ 30.70 นะครับ บวกด้วย 7.5 นะครับ 2 ทด 1 ก็เป็น 3 38.2 เซนติเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ดีไซน์ไปเลยนะครับ ตรงนี้เราให้ก็คือสัก 0.40 ให้มันหนาหน่อย ทีนี้มาดู LEXT LEXT ก็คือระยะที่มันจะล้วงไปเท่าไหร่ก็คือตัวนี้ก็คือ 12 dB นะครับ 12 คูณด้วย 2.2 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะตัวนี้ เหล็กเราใช้ 22มิลลิเมตรนะครับ หาร 10 ก็คือเป็นเซน เพราะฉะนั้น 12 dB เท่ากับ 26.4 นะครับ 26.4 เราก็ยื่นยาวหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็เป็น 30 เซนครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ยื่นนะครับก็คือ 0.30 นะฮะในการออกแบบก็คือให้มันเผื่อไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนในเรื่องของการคิด uplift pressure นะครับ ใครอยากเรียนพิมพ์คำว่า uplift เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนต่อทีนี้ก่อนจบนิดนึงนะครับ ในส่วนของค่าพวกค่า n ต่างๆเนี่ยที่เราคิด 175 เนี่ย ค่า n นะครับ ค่า ES หารด้วย EC นะครับโมดูลัสของเหล็กหารด้วยโมดูลัสของคอนกรีตนะตีว่าประมาณ 10.12 ค่า K นะครับ 1 หารด้วย FS นะครับคูณหารด้วย N คูณด้วย FC นะครับ FC ตัวนี้นะครับถ้า FC เท่ากับ FC เนี่ยเท่ากับ 0.045 FC prime FC นะครับเท่ากับ 0.45 FC prime หรือเท่ากับ 0.
375 FC prime นะครับ อันนี้ของวสท อันนี้ของกฎกระทรวงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ พวกแบบนะครับ เราเป็นพวกแบบเราจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ในข้อนี้นะครับ เราใช้ FC เท่ากับ 0.375 FC prime ได้ FC เท่ากับ 65.25 FS นะครับ FS ก็คือ 0.5 FY นะครับพวกค่า N K J R เนี่ย คือเราดีไซน์ตามกำลังอัดของคอนกรีตนะครับ ถ้าคอนกรีตของเรานะครับ เป็นงานดาด FC prime ก็จะเท่ากับ 140 ถ้าเป็นงานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้างก็ FC prime อยู่ประมาณ 175 ถึง 180 ถ้าเป็นงานฐานรากนะครับ FC prime ก็จะอยู่ที่ประมาณ 210 KSC เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะออกแบบเนี่ย เราก็ควรจะทำตาราง Excel ไว้นะครับ เพื่อหาค่า NKJR นะครับ FS ตัว FY เนี่ย ถ้าเป็น SR 24นะครับ ก็อยู่ที่ 2,400 นะครับ 2,400 KSC ถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อย S มันเหล็กข้ออ้อยเนี่ยเป็น RB ใช่ไหมจะมี 3 คุณภาพด้วยกัน SD 30 SD 40 แล้วก็ SD 50 30 ก็คือค่า FY อยู่ที่ 3,000 KSC SD 40 FY อยู่ที่ 4,000 KSC แล้วก็ SD 50 FY อยู่ที่ 5,000 KSC โอเคนะครับสำหรับการลองคำนวณการออกแบบเสริมเหล็กฝายคอนกรีตแบบง่ายๆนะครับ ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ได้หน่อยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ